พุธกลางคืนแล้วกันนะครับพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนเนี่ยโอ้ดูดวงวันนั้นนะครับนะสื่อนำโชคของคุณเนี่ยบางครั้งบางทีอาจจะมาจาก อุบัติเหตุนะอุบัติเหตุถ้าคุณเกิดการขูดขีดเฉี่ยวชนด้านยานพาหนะเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับมันอาจจะเกิดเหตุได้แต่ถ้าเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยนะครับก็ลองซื้อเลขยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับนะ ถ้ามีภัยจากของมีคมนะภัยจากของแข็งนะครับอุบัติเหตุต่างๆอาจจะไม่เกี่ยวกับรถก็ได้แต่ว่าเกี่ยวกับของมีคมของแข็งต่างๆนะทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บนะครับบางทีก็สามารถที่จะหยิบยกตัวเลขนะครับจากสถานการณ์ ร้ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับนำมาเป็นโชคเป็นลาภได้ นะครับ <laughs> นี่คนวันพุธกลางคืนนะอาจจะมีมาแบบเขาเรียกว่าลาภจากความทุกข์นิดนึงนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับพุธกลางคืนเนี่ยลองพิจารณาจาก ดูซิ การเจ็บป่วยนะครับนอกจากจะเป็นอุบัติเหตุและหรือว่าภัยต่างๆแล้วที่จะเป็นสื่อนำโชคได้การเจ็บป่วยเหมือนกันนะบางทีไม่ได้มีเหตุอุบัติเหตุอะไรไม่ได้มีการ ขูดขีดเฉี่ยวชนเรื่องยานพาหนะหรือว่าไม่ได้มีภัยจากของแข็งของมีคมแต่ว่าเราเจ็บป่วยนะครับไม่สบายเป็นไข้เป็นหวัดนะครับช่วงนี้นะครับก็โอ้โหเนี่ยต้องระวังตัวนะครับไข้หวัดสายพันธุ์ A นี่กำลังระบาดเลยนะครับโอ้โหนี่ล่าสุดเนี่ยคุณแม่ของหมอแม่เนี่ย <laughs> โอ้โหนะติด เชื้อไข้หวัดสายพันธุ์ A นะครับก็ต้องดูแลกันแบบนะ ใกล้ชิดนะใกล้ชิดแต่แบบอยู่คนละบ้านนะแต่ก็ต้องแบบเที่ยวไปเช็คดูตลอดนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดเหตุขึ้นเช่นเจ็บป่วยนะครับไม่สบายด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่ก็ลองซื้อเลขอายุตัวเองก็ได้นะถ้าเราเจ็บป่วยนะเลขอายุตัวเองถ้าเกิดถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลนะก็ซื้อเลขห้องโรงพยาบาลได้เลยนะครับแนวทางเสริมดวงนะพุธกลางคืนเนี่ยให้คุณไปทำผ้าขาวห่อศพนะครับทำบุญเกี่ยวผ้าขาวห่อศพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้ามีโอกาสนะครับคุณลองไปสอบถามดูว่า รถเข็นศพนะครับให้ทำบุญเนี่ยเกี่ยวกับรถเข็นศพนึกออกไหม คือถ้ามันมีชำรุดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณออกทุนทรัพย์ในการ ทำบุญน่ะที่เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายอ่ะแต่เกี่ยวกับเรื่องของกิจธุระที่ในการเผาศพอะไรต่างๆเงี้ยจะเป็นน้ำมันที่เขาใช้เผาศพอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นะก็จุดนี้เน้นเลยนะครับสำหรับวันพุธกลางคืน เลขนำโชค3หมายเลขครับพุธกลางคืนได้แก่283นะฮะ283สีนำโชคเน้นสีดำและสีชมพูนะครับ ต่อมาครับเลือกเป็น